สวัสดีค่ะทุกคนอาร์โลเมนกลาวาดินดอีโดฟากโซเรสะกลงนีาป,ปัตาปีโดเชอร์เรนเราเป็นมาเพียร์ไปแม่ฝากให้เอานี้ไปให้ครูที่โรงเรียนแม่อเมกาฝากให้สุราก้ามาไล่เดกค้ายไล่เดกตะบโบ่เนาะเอานี้เดียวากาโกอยู่ปีโดไปให้ครูเซียกโกตัวปีโบ ที่โรงเรียนสุรากะาเจ้าหมาหลพบยัาบา่าแม่ฝากให้เอานี้ไปให้ครูที่โรงเรียนเมกะดากูเจ้างาสยากปโปกมาไลาเ้สวัสดีค่ะหนูเพิ่งเข้าทำงานที่นี่ฝากเนือ้อฝากตัวด้วยนะคะสวัสดีค่ะสุรากาเมงลาบาเช หนูโซลาก็တော့อัตอายุเน้นๆกว่าชาได้อีกนิดမျိုးมากกูก็ตะมีนญิมาก็เลยไอ้เหล่าမျိုးตုံน้องมาได้คุ้มโซลาก็တော့อခုมาเข้าทํางานโซลาก็อลุเว่นน่ะทีนี้ดีเนี่ยมาดีเนี่ยมาอခုมาอลุเว่นน่ะสรุปอลุอึดเว่นในตะบอบาฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะโซลาก็กกูก็อั่นน่ะในตะบอบาอลุอึดก็อခုมาဝင်เนาะติ่มปยเปาะปะไปซีเฉินในตะบอဖြစ်ไปได้ก็แล้วอลุงานบลุงานอึดเว่นในเนี่ยมาตုံเนี่ย အသေးပေပါဥပမာမိသားစုတစုကိုဥပမာကိုရခင်မောနောက်ကိုလိုက်သွားလို့တဖက်မိသားစုကိုအနှံ့နေဆိုရင်တော့စုံစုံမပေးပါပေါ့အဲ့လိုတဲ့ပေါ်မျိုးအနှံ့တာပါ ฝากซื้อกาแฟแก้วนึงได้ไหมฝากซื้อโซดา,กาเก๋วเยแค่ปีปุ๊บมาไล่ดาวเนาะตัวอวัน,น,นดนนนนี้ตัวแม่ชัยมาโกบปังมาเลยลุ้มมีแก่เรศโลเช่นเนาะที่ลุ้มยุตองลงนาโปรวิดอ่มันเกิดมาเลยฝากซื้อมาไล่ดาวเนาะเวไปีปุ๊กาแฟแก้วนึงกาแฟตะคว้าได้ไหมยา่าลาฝากซื้อกาแฟแก้วนึงได้ไหมกาแฟี่ตะคว้าเว่แ,แค่ปีรู้ยา่าลาฉันฝากเอกสารไว้กับพนักง,งานแล้วฉันงา ฝากไว้สุรากะอาทาเกเรชันทาเกเรลูเปียวราบาเอกสารสุรากะสายุสอาแดนกับพนักงานแล้ววันนั้นด้วยสีมาวันนั้นด้วยเน่ลูเปียวราบาฉันฝากเอกสารไว้กับพนักงานแล้วสายุสอาแดนด้วยก็วันนั้นด้วยสีมาอัาเนทาเกเรชันทาเกเร เขาฝากเงินไว้ในบัญชีธนาคารเขาตูกะฝากเงินไว้สุรากะงวยอัดเดาเปลี่ยรวระบาเงินหวยฝากไว้อดเดในบัญชีธนาคารสุรากะแบงก้าวเทมา้าแบงสยเยนเทมาลบเปี่ยรวระบะาเขาฝากเงินไว้ในบัญชีธนาคารตูกะแบงก้าวเทโกรหวยอเคเดอย่าลืมฝากข้อความไว้ถ้าฉันไม่อยู่ อย่าลืมสุราการมัไม่แน่อย่าสุราการมันแน่ลืมสุรากาไม่ได้อย่าลืมมัไม่แน่ฝากไว้ถ้าไงโบฉันทาโบข้อความ message ปรดอย่าลับ่ะถ้าฉันไม่อยู่จะน้อจะมางานจะพูดคุยตรงนู้อย่าลับกัเนาะถ้าฉันไม่อยู่งานไม่ใช่เย็นจะน้อไม่ใช่เย็นอย่าลืมฝากข้อความไว้ถ้าฉันไม่อยู่จะมาไม่ใช่เย็น message แชทาโบมันไม่แน่เนาะ ฝากบอกเขาด้วยว่าฉันโทรมาฝากบอกเขาด้วยสุรากาตุโกลเปียวปีบาว่าลูกฉันโทรมางาฟงเสดว่าฉันโทรมางาฟงเสเดลูกงาฟงคอเดลูกอโลเดบีบังฝากบอกเขาด้วยว่าฉันโทรมาจะมาฟงคอเคเดลูกตุโกลเปียวปีบาฝากบอกด้วยสุรากาเปียวปีบาอโลเดบีอะไร ช่วยฝากระป๋องไว้ที่เคาน์เตอร์หน่อยได้ไหมคะช่วยสุนากรณ์ดีเนี่ยมาเจซุปิบีโลอธิบัยได้ฝาก๋วยဆိုတာကတော့အနှံ့ထားတာกระป๋องဆိုတာကတော့အိတ်ကိုပြောတာပါที่เคาน์เตอร์ဆိုတာကတော့เคาน์เตอร์မှာလို့อธิบัยได้หน่อยได้ไหมคะสุนากรณ์ย่ามลาရှင်းโลอธิบัยပါช่วยฝากระป๋องไว้ที่เคาน์เตอร์หน่อยได้ไหมคะเจซุปิบีအိတ်ကိုเคาน์တာမှာတင်ထားပြီလို့ရလားဒါမှမဟုတ်အထာလို့ရလားဆိုတဲ့อธิบัยပါ ถึงตัวจะไปไกลแต่ฉันขอฝากใจไว้กับเธอถึงสุรากาเป็นแม่ตัวสุรากาคานากูีเนิยมาคานากูเราต้องมาเนยจะไปไกลสุรากาเราเวนี่อะวะเนาะเวตัว,ตวเป็นแม่เลยเบีาวจะนากาคานากูอะเราเวนี่เป็นแม่เลยแต่ฉันดาเป็นแม่างากาขอฝากใจไว้กับเธอสุร,กา,รา,ากานาโลนากูมินซิมาอัะทากิเมะเราเบียวจะนาา่าปะ ฉันขอสุราการรเาตัง้นะง,ตงสู่เราเนาะงานต้งสูเนฝากใจไว้กับเธอเนสิมาทางเกโบฝากไว้สุราการรลอาทาเคดาใจโอดีเนียมาใส่ลงมาตรงแมเนสนาลงดาโลตรงทางบาเนกับเธอสุราการเมนสิมา่าลราเปยียรนะ์ลาบะถึงตัวจะไปไกลแต่ฉันขอฝากใจไว้กับเธอ